ก็พอดีได้ยินเสียงเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งพูดขึ้นว่า วาเสฏฐะ เธอเชื่อหรือว่าพระสมณโคดมจะทรงกระทำเช่นนั้นจริง พยานหลักฐานออกแน่นหนาชัดเจนอย่างนั้น เธอยังไม่เชื่ออีกหรือ ภารัตวาชะ ผู้หญิงเขาเป็นฝ่ายเสียหายและบอกออกมาโต้งๆว่าพ่อของเด็กในท้องคือใคร เหตุการณ์ที่เป็นมาตลอดระยะเวลา หกเจ็ด เดือนก่อนนี้ ก็พอเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ นางจินจมานิกาเดินเข้าเดินออกอยู่ในวัดเชตวัน ไม่เท่าไหร่ก็ตั้งท้องใครๆก็เห็น แต่ฉันยังไม่เชื่อ เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ใส่ร้ายกันได้ ผู้หญิงเป็นเครื่องมืออย่างดีที่สุดของผู้ใจบาปที่จะใช้เป็นเครื่องทำลายเกียรติยศของใครต่อใคร ภารัตวาชะสหายรัก เรื่องนี้ถ้าไม่มีพยานหลักฐานฉันจะไม่เชื่อเหมือนกัน แต่นี่ท้องของนางจินจมานวิกาเป็นพยานปากเอก ที่จะไม่ยอมให้ใครเถียงได้เลย ว่าพระสมณโคดมมิได้ทำกรรมอันน่าบัดสีนั้น แต่ฉันก็ยังไม่เชื่อ ภารัตวาชะพูดอย่างหนักแน่น จนกว่านางจินจมานวิกาจะคลอด พยานปากเอกจริงๆคือเด็กที่จะคลอดออกมา หาใช่นางจินจมานวิกาไม่ดอก และแม้เด็กคลอดแล้วถ้าไม่มีเขาหน้าแห่งพระตถาคตเจ้าเลย ฉันก็จะยังเชื่อไม่สนิท ฉันเคยเห็นแม่ปริพาชิกาคนนี้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ตามวัดของพวกเดรัจฉีนิครนบ่อยไป นางอาจจะตั้งครรภ์กับใครสักคนหนึ่งก็ได้ในจำพวกเดรัจฉีนิครนเหล่านั้น แล้วพวกนั้นก็เป็นศัตรูของพระพุทธเจ้าด้วย ทั้งๆที่พระองค์ไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร เธอเคยได้ยินไม่ใช่หรือพวกนั้นเที่ยวประกาศเปล่าๆเพื่อให้มหาชนเลื่อมใสตน แต่ก็หาสำเร็จไม่ พอพวกนั้นหยุดประกาศไม่เท่าไหร่ เรื่องของนางจินจมานวิกาก็โผล่ขึ้นมา เพื่อนรักอย่าเชื่ออะไรง่ายเกินไปคอยดูกันไปให้ถึงที่สุด คนในโลกนี้ชอบใส่ร้ายกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ประโยชน์ขัดกัน ฉันไม่ใช่คนเชื่อคนง่ายเธอก็คงรู้ ฉันมั่นใจว่าคนเชื่อง่ายเป็นคนงมงาย แต่คนที่ไม่ยอมเชื่ออะไรเสียเลยก็เป็นคนงมงายเหมือนกัน และดูเหมือนจะงมงายกว่าคนเชื่อง่ายเสียอีก ฉันไม่ได้ว่าอะไร ภารัตวาชะพูดตัดบท เป็นแต่ฉันบอกว่าให้คอยดูกันไปจนถึงที่สุดเท่านั้น และแล้วเด็กหนุ่มทั้งสองก็ละดงไม้สีเสียดไว้เบื้องหลัง ปล่อยให้ข้าพเจ้าจมอยู่ด้วยจินตนาการที่สับสนสุดพรรณนา และแล้ววันอันตื่นเต้นที่สุดก็มาถึง มันเป็นประดุจวันตัดสินความคงอยู่ หรือความดับสูญแห่งพระพุทธศาสนา ถ้าเรื่องของนางจิญจมานวิกาเป็นเรื่องจริง ก็เป็นความดับสูญแห่งพระพุทธศาสนา ถ้าเรื่องของนางจิญจมานวิกาเป็นเรื่องเท็จ ก็เป็นนิมิตว่าพระพุทธศาสนาจะรุ่งโรจน์ต่อไป ทั้งนี้เสมือนคนโง่นำมูลค้างคาวไปสาดต้นข้าว ด้วยเจตนาที่จะให้ต้นข้าวตาย แต่บังเอิญมูลค้างคาวเป็นปุ๋ยอย่างดีของต้นข้าว ยิ่งทำให้ต้นข้าวเจริญงอกงามเขียวสดยิ่งขึ้น วันนั้นพระตถาคตเจ้าประทับแสดงธรรมอยู่ณธรรมสภา สง่าปานดวงจันทร์ในท้องฟ้าที่ปราศจากเมฆหมอก ขณะที่พุทธบริษัทกำลังทอดกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนาอยู่นั่นเอง นางจิญจมานวิกาก็ปรากฏกายขึ้นท่ามกลางพุทธบริษัท นางยืนเท้าสะเอวด้วยมือข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งชี้พระพักตร์พระตถาคตเจ้าด้วยอาการเกรี้ยวกราด แสดงธรรมไพเราะจริงนะพระโคดม เสียงของท่านกังวานซึ้งจับใจของมหาชน ฟันของท่านเรียบสนิทวาจาที่เปล่งออกล้วนแต่ให้คนทั้งหลายสละโลกียวิสัย แต่ตัวพระสมณะโคดมเองเล่าสละได้หรือเปล่า บทบาทแสดงธรรมช่างทำได้ไพเราะหวานชื่น ไม่แพ้บทประโลมนางในห้องนอน พระตถาคตเจ้าหยุดแสดงธรรม พุทธบริษัทเงียบกริบ บรรยากาศรอบๆช่างวิเวกบังเวงเสียสุดประมาณ ต้นไม้ทุกต้นในวัดเชตวันยืนต้นนิ่งเหมือนไม้ตายซาก ช่างดีแต่จะอภิรมย์ นางจิญจมานวิกาพร่ำต่อไป พระโคดมหันมาดูข้าพเจ้าให้ชัดเจนสิ ท้องของข้าพเจ้าบัดนี้เก้าเดือนเศษแล้ว ตั้งแต่ตั้งท้องมาจะห่วงใยสักนิดก็มิได้มี ตอนแรกๆเมื่อเริ่มอภิรมย์ช่างสรรมาเล่าแต่คำหวานให้เพลินใจ แต่พอท้องแก่แล้วจะจัดหาหมอหายาเพื่อลูกของตนเองสักนิดหนึ่งก็มิได้มี เมื่อไม่ทำเองจะมอบภาระให้สานุศิษย์ผู้ศรัทธาเช่นนางวิสาขาหรืออนาถบิณฑิกะหรือพระเจ้าประเสนทิโกศลก็ได้ช่วยจัดเรือนคลอดและสวัสดิภาพอื่นๆ มิใช่เพียงแต่เพื่อคนที่ตนเคยพร่ำว่ารักเท่านั้น แต่เพื่อเด็กอันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนด้วย ว่าจบลงนางกวาดสายตาไปทั่ว ดูก่อนน้องหญิง พระตถาคตเจ้าตรัสด้วยสุรเสียงกังวานซึ้งอย่างเดิม เรื่องนี้เราสองคนเท่านั้นที่รู้กันว่า จริงหรือไม่จริง พระจอมมุนีตรัสเพียงเท่านั้นแล้วทรงดุษณีอยู่ แต่พระดำรัสสั้นๆกินความลึกซึ้งนี่เองพุ่งเข้าเสียบความรู้สึกของนางอย่างรุนแรง เสมือนผู้ถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ โดยไม่รู้สึกตัว นางสะดุ้งอย่างแรง มือเท้าและปากเริ่มสั่นอยู่ครู่หนึ่ง พอรวบรวมสติให้มั่นคงดังเดิม แล้วนางก็โต้ตอบออกมาทันทีว่า แน่ละสิพระโคดม ก็ในพระคันธกุฎีอันมิดชิดนั้นใครเล่าจะไปร่วมรู้เห็นด้วย นอกจากเราสองคน ช่างพูดได้อย่างไม่สะทกสะท้านเชียวนะว่าเราสองคนเท่านั้นรู้กัน นางพูดไปเต้นไปด้วยอารมณ์โกรธอันค่อยๆพุ่งขึ้นมาทีละน้อย แน่นอนทีเดียวน้องหญิง ตถาคตขอยืนยันคำนั้น ดูก่อนพราดา จะเป็นด้วยเหตุบังเอิญหรือเป็นเพราะวิบากแห่งกรรมอันสุดรอบของนางก็สุดจะอนุมานได้ เมื่อนางร้องด่าพระตถาคตไปและเต้นไป เชือกซึ่งนางใช้ผูกท่อนไม้ซึ่งพันด้วยผ้าเก่าบางๆก็ขาดลง เรื่องทั้งหลายก็แจ่มแจ้ง การมีท้องของนางปรากฏแก่ตามหาชนอย่างชัดเจนยิ่งกว่าคำบอกเล่าใดๆทั้งหมด นางได้คลอดบุตรคือท่อนไม้และผ้าเก่าๆแล้วท่ามกลางมหาชนนั่นเอง คนทั้งหลายตะลึงพรึงเพลิดแต่มีแววแห่งปิติปราโมทย์อย่างชัดเจน นางจินจมานิกาตกใจสุดขีด หน้าซีดเผือดเหมือนคนตาย ประชาชนได้เห็นเหตุการณ์ประจักษ์ตาเช่นนั้น ต่างก็โล่งใจที่พระตถาคตเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง แล้วอารมณ์ใหม่ก็พุ่งขึ้นในดวงใจแทบจะทุกดวง นั่นคือความเครียดแค้นชิงชังนางจินจมานิกา ต่างก็สาปแช่งให้นางประสบทุกข์สมแก่กรรมชั่วร้ายของตน บางคนถือท่อนไม้และก้อนดินขับไล่ออกไปจากวัดเชตวัน ต่อมานางได้สิ้นชีพลงด้วยอาการที่น่าสังเวช อนิจจาเรือนร่างที่สวยงามแต่ห่อหุ้มใจที่โสมมไว้ ย่อมทำให้เจ้าของเรือนร่างใช้เป็นเครื่องมือประหารตนเองอย่างไม่มีใครช่วยได้ ลาภสักการะของเดรัจฉีทั้งหลายเสื่อมลง และเกิดขึ้นแก่พระทศพลเจ้ามากหลาย วันต่อมาภิกษุสงฆ์ได้ประชุมกันณธรรมสภา กล่าวคาถาว่าด้วยเรื่องนางจิญจมาณวิกา พระตถาคตเจ้าเสด็จมาทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อยังไม่พิจารณาหรือยังไม่เห็นโทษของผู้อื่น โดยชัดเจนแล้วก็ไม่พึงลงโทษผู้ใด อันหนึ่งบุคคลผู้ละคำสัตย์เสียแล้วและชอบพูดแต่มุสาไม่สนใจในเรื่องปรโลก จะไม่ทำบาปนั้นเป็นอันไม่มี ดูก่อนพราดา เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องใหญ่ยิ่งที่เกิดขึ้นแก่พระพุทธองค์ เป็นเรื่องที่รู้กันแพร่หลายในหมู่ชนทุกชั้น ผู้เฒ่าผู้แก่พยายามสั่งสอนลูกหลานว่า อย่าเอาอย่างนางจิญจมาณวิกา และผูกเป็นคำพังเพยว่า อย่าปาอุจจาระขึ้นฟ้า ดูก่อนผู้แสวงสันติวรบท ก็พระตถาคตเจ้าเคยตรัสไว้เสมอมิใช่หรือว่า คนที่เกิดมาแล้วทุกคนมีขวานติดปากมาด้วย สำหรับให้คนพาลผู้ชอบพูดชั่วๆ ไว้ฟาดฟันเชือดเฉือนตัวเอง อันหนึ่งผู้ใดติเตียนคนที่ควรสรรเสริญหรือสรรเสริญคนที่ควรติเตียน ผู้นั้นชื่อว่าแสหาโทษใส่ตัวเพราะปาก เขาย่อมหาความสุขไม่ได้เพราะโทษนั้น การแพ้การพนันสิ้นทรัพย์หมดเนื้อหมดตัว ยังถือว่ามีโทษน้อยเมื่อนำไปเทียบกับการทำใจให้คิดประทุษร้ายในพระสุคต การกล่าวใส่ร้ายพระพุทธเจ้านี้แลมีโทษมากอย่างยิ่ง ผู้ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลส ย่อมได้รับบาปเองเหมือนคนปาผงธุลีขึ้นฟ้าหรือปาธุลีทวนลม ผู้โลภจัดไม่มีศรัทธาตระหนี่ไม่เคยใส่ใจในคำขอร้องวิงวอนของผู้ทุกข์ยาก ชอบส่อเสียด มักจะชอบด่าผู้อื่นเสมอเสมอ เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนดีพอสำหรับผู้ปองร้ายต่อพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนา เรื่องใส่ร้ายป้ายสีต่างๆจึงเงียบไปหลายปี ต่อมามีเรื่องเกิดขึ้นอีก คราวนี้เกี่ยวกับการฆาตกรรม พวกเดรัจฉีตามเคยจ้างนักเลงสุราให้ฆ่าหญิงคนหนึ่งชื่อสุนทรี แล้วนำไปหมกไว้ที่กองดอกไม้แห้งใกล้พระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาค แล้วทำทีเป็นเที่ยวโฆษณาว่านางสุนทรีหายไปไม่ทราบหายไปไหนมีการค้นหากันมาก ในที่สุดก็มาพบที่ใกล้พระคันธกุฎีคราวนี้พวกเดรัจฉีผู้ริษยาก็เที่ยวโฆษณาต่อมหาชนว่า พระผู้มีพระภาคร่วมหลับนอนกับนางสุนทรีแล้วฆ่านางเสียเพื่อปิดปาก แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจของพระเจ้าประเสนทิโกศลก็จับผู้ร้ายฆ่านางสุนทรีได้ในร้านสุราแห่งหนึ่ง เพราะพวกนั้นเมาสุราแล้วทะเลาะกันเอง และกล่าวถึงเรื่องที่ตนตีนางสุนทรีกี่ครั้งกี่ครั้ง พระดา ข้าพเจ้ากล่าวถึงเรื่องของนางวิสาขาค้างอยู่ จึงขอย้อนพรรณนาถึงมหาอุบาสิกาผู้มีอุปการะมากต่อพระศาสนาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนางกำลังเตรียมสร้างอารามนั่นเองพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเสด็จสู่ภัททิยนคร ดังนั้นวันหนึ่งเมื่อเสวยที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกะแล้ว ก็บ่ายพระพักไปทางทิศอุดร ข้าพเจ้าขอแจ้งรายละเอียดในเรื่องนี้เล็กน้อย คือตามปกติ พระศาสดาเมื่อเสวยที่บ้านของนางวิสาขาเสร็จแล้วจะเสด็จออกจากประตูทักษิณ และเสด็จสู่วัดเชตวัน ถ้ารับภิกษาที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกะ เมื่อเสร็จแล้วจะเสด็จออกทางประตูทิศตะวันออก และประทับณบุพารามของนางวิสาขา แต่ถ้าคราวใดที่พระพุทธองค์เสวยที่บ้านของอนาถบิณฑิกะแล้ว เสด็จออกทางประตูทิศอุดร ก็เป็นที่ทราบกันว่าพระองค์ทรงประสงค์จะเสด็จจาริกในที่อื่นๆ ซึ่งนานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง คราวนี้เมื่อนางวิสาขาทราบว่า พระพุทธองค์เสวยพระกยาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกะแล้วเสด็จออกทางประตูทิศอุดร จึงรีบไปเฝ้าโดยเร็ว ถวายบังคมแล้วทูลว่า พระองค์จะเสด็จจาริกไปที่อื่นหรือพระเจ้าข้า เมื่อพระศาสดาทรงรับแล้วจึงกราบทูลอีกว่า พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์สละทรัพย์มากหลายเพื่อสร้างอารามถวายพระองค์ ขอพระองค์เสด็จกลับก่อนเถิดพระเจ้าข้าอย่าเพิ่งเสด็จไปเลย ดูก่อนวิสาขา อย่าเลยอย่าให้ตถาคตกลับเลย ให้ตถาคตทำกิจของพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์เถิด นางวิสาขาดำริว่าพระพุทธองค์น่าจะทรงมีเหตุพิเศษเป็นแน่แท้จึงกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์รับสั่งให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งผู้รู้กิจที่ควรทำและไม่ควรทำกลับเถิดพระเจ้าข้า ดูก่อนวิสาขา เธอพอใจภิกษุรูปใด ขอให้เธอนิมนต์ภิกษุรูปนั้นไว้เถิด นางวิสาขาคิดว่า ก็พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ถ้าอาราธนาท่านอยู่จะสามารถให้การสร้างอารามสำเร็จโดยเร็ว จึงได้อาราธนาพระมหาโมคคัลลานะกลับ พระมหาเถระมองดูพระศาสดาเป็นเชิงทูลปรึกษา และฟังพุทธบัญชา พระศาสดาจึงทรงอนุญาตให้พระเถระพร้อมด้วยบริวารกลับ ในความอำนวยการของพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ปราสาทสองชั้นสำเร็จไปโดยรวดเร็วมีทั้งหมด หนึ่งพัน ห้อง คือชั้นล่างห้าร้อยห้องและชั้นบนอีกห้าร้อยห้อง พระศาสดาเสด็จจาริกไปเก้าเดือนจึงเสด็จกลับ การก่อสร้างปราสาทก็สำเร็จในเวลาเก้าเดือนเช่นกัน นางได้อาราธนาพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประทับอยู่ณปราสาทนั้นเป็นเวลาสี่เดือน เพื่อทำการฉลองปราสาท เมื่อพระตถาคตเจ้ารับแล้วนางก็เตรียมการถวายอาหาร เครื่องอุปโภคอื่นๆแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ครั้งนั้นมีสตรีผู้เป็นสหายของนางวิสาขาคนหนึ่ง นำผ้าซึ่งมีค่าถึงหนึ่งพันกหาปณะเพื่อจะปูพื้นปราสาท จึงบอกนางวิสาขาว่า สหายข้าพเจ้านำผ้ามาผืนหนึ่งท่านจะให้ปูณที่ใด นางวิสาขาตอบว่าสหายข้าพเจ้าจะตอบว่าไม่มีสถานที่จะให้ปูท่านก็จะเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะให้ท่านร่วมกุศล เพราะฉะนั้นขอให้ท่านดูเอาเองเถิด เห็นสมควรปูลงณที่ใดก็ปูลงณที่นั้น นางเดินสำรวจทั่วปราสาท ก็มองไม่เห็นที่ใดที่จะปูด้วยผ้ามีราคาน้อยกว่าหนึ่งพันกหาปณะเลย นางรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ส่วนแห่งบุญในปราสาทนั้น จึงไปยืนร้องไห้อยู่ณที่แห่งหนึ่ง ข้าพเจ้าเดินไปพบนางเข้าโดยบังเอิญเมื่อไต่ถามทราบความแล้วข้าพเจ้าจึงแนะให้นางปูลาดผ้านั้นลงในที่แห่งหนึ่ง พร้อมด้วยปลอบโยนว่าน้องหญิง ผ้าซึ่งปูที่เชิงบันไดนี้ย่อมอำนวยผลมากมีอานิสงส์ไพศาล เพราะภิกษุทั้งหลายเมื่อล้างเท้าแล้วย่อมเช็ดเท้าด้วยผ้าซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วเข้าไปข้างใน นางดีใจอย่างเหลือล้น ที่สามารถหาที่ปูลาดผ้าให้นางได้สมปรารถนา ได้ยินว่านางวิสาขาลืมกำหนดที่ตรงนั้นไป นางวิสาขาได้ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอดเวลาสี่เดือน ในวันสุดท้ายได้ถวายจีวรเนื้อดีมีราคามาก เฉพาะจีวรที่ถวายแก่พระซึ่งอ่อนพรรษาที่สุดก็มีราคาถึงหนึ่งพันกหาปณะ ในสมัยเมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ไม่มีสตรีใดทำบุญเกินหรือแม้แต่เพียงเท่านางวิสาขาเลย ในวันที่ฉลองปราสาทเสร็จนั่นเองเวลาบ่ายนางวิสาขาผู้อันบุตรและหลานแวดล้อมแล้วเดินเวียนรอบปราสาทเปล่งถ้อยคำออกมาด้วยความเบิกบานใจว่า บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายวิหารทาน เป็นปราสาทใหม่มีเครื่องฉาบทาอย่างดีสำเร็จแล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายเสนาสนภัณฑ์ มีเตียงตั่งและหมอนเป็นต้น สำเร็จบริบูรณ์แล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายสลากภัต ด้วยอาหารที่สะอาดประณีตสำเร็จบริบูรณ์แล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายจีวรทาน ด้วยผ้าที่ทำจากแคว้นกาสี ผ้าเปลือกไม้และผ้าฝ้ายเป็นต้นสำเร็จบริบูรณ์แล้ว บัดนี้ความปรารถนาของเราที่จะถวายเภสัชทาน มีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นก็สำเร็จบริบูรณ์แล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ฟังเสียงของนางแล้วกราบทูลพระศาสดาว่า พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เคยได้ยินหรือได้เห็นนางวิสาขาขับร้องเลย มาวันนี้นางพร้อมด้วยบุตรและหลานเดินวนเวียนปราสาทขับร้องอยู่ ดีของนางจะกำเริบ หรือนางเป็นบ้าประการใด พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธิดาของเราหาได้ขับร้องไม่ แต่เพราะอัธยาศัยในการที่จะบริจาคของนางเต็มบริบูรณ์แล้วจึงเปล่งอุทานด้วยความเบิกบานใจ พระธรรมราชาผู้ฉลาดในการแสดงธรรม เมื่อจะทรงแสดงธรรมให้พิสดารออกไป จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายวิสาขาธิดาของเราน้อมจิตไปเพื่อทำกุศลต่างๆ เมื่อทำได้สำเร็จสมความปรารถนาก็ย่อมบันเทิงเบิกบานปานประหนึ่งนายมาลาการผู้ฉลาด รวบรวมดอกไม้นานาพันธุ์ไว้แล้วร้อยเป็นพวงมาลัยให้สวยงามฉะนั้น แล้วพระจอมมุนีทรงย้ำอีกว่า นายมาลาการผู้ฉลาด ย่อมทำพวงดอกไม้เป็นอันมากจากกองดอกไม้ที่เก็บรวบรวมไว้ฉันใด สัตว์ผู้เกิดมาแล้วและจะต้องตาย ก็พึงสั่งสมบุญกุศลไว้ให้มากฉันนั้น อาวุโส บุคคลผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์และสมบูรณ์ด้วยศรัทธานั้น ค่อนข้างจะหาได้ยาก ผู้มีศรัทธามักจะมีทรัพย์น้อยส่วนผู้มีทรัพย์มากมักจะขาดแคลนศรัทธา อุปมาเหมือนนายช่างผู้ฉลาดแต่ขาดดอกไม้ส่วนผู้มีดอกไม้มากมูลแต่ก็ขาดความสามารถในการจัดเสียอีก ส่วนนางวิสาขาพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทั้งศรัทธาและทรัพย์ เธอจึงมีทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในบริบูรณ์